ครับผมก็เด็กที่เคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานจกซอยผมออสฟรีครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ สมุทรสาครนะครับก็ตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตรองเท้านะครับขณะที่แสงเพลิงกำลังลุกลามมาจากระหว่างด้านหลังนี่ซึ่งในเวลานั้นนะครับก็ไม่มีใครอยู่ ไม่มีคนงานนะครับหรือว่าทำงานแต่อย่างใดนะครับเพลิงลุกไหม้มาจากโกดังด้านหลังนะครับที่ว่ามีเครื่อง หรือจากอุตสาหกรรมอะไรอยู่ระหว่างภายในนะครับ เดี๋ยวเรา ตามไปดูพร้อมกันครับ
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 22:30 น.นักผจญเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์พร้อมด้วยมูลนิธิหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอาสาทุกหน่วยงานฝั่งธน และฝั่งพระนคร ต่างฝ่ายมุ่งหน้าโรงงานผลิตรองเท้าหมู่ที่ 2 ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่แสงเพลิงได้โหมกระหน่ำลุกลามอยู่ภายในโกดังเก็บเครื่องผลิตรองเท้าลุกลามไปยังสิ่งของต่างๆภายในโกดัง ในเวลานั้นภายในโกดังไม่มีคนอยู่ทุกหน่วยงานต่างฝ่ายช่วยกันระดมฉีดน้ำหลายสิบหัวฉีด ใช้เวลาในการดับเพลิงในครั้งนี้เป็นเวลาราว ประมาณ 2 ชั่วโมง ความเสียหายในครั้งนี้รอเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป ออสพันเล รายงาน
ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ